และที่สำคัญมันอาจจะยังอยู่ใกล้กว่าที่เธอคิด ใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อ และคืนนี้จะมีใครรอดไปได้จริงหรือไม่ การฆาตกรรมของเบอร์นาเด็ต วอล์คเกอร์ แสงไฟถนนริบหรี่ทอดเงายาวบนพื้นถนนเปียกชื้น กลิ่นฝนคละคลุ้งผสมกับกลิ่นดินโคลนและสนิมจากรั้วเหล็กที่ขึ้นเป็นคราบแดง เบอร์นาเด็ต วอล์คเกอร์ก้าวเดินอย่างระมัดระวังรองเท้าหนังของเธอส่งเสียงเบาๆทุกครั้งที่สัมผัสแอ่งน้ำ ความเย็นซึมผ่านเสื้อโค้ทกระแสลมพัดแผ่วแต่เย็นยะเยือก เธอหันมองรอบตัวถนนเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟกระพริบจากเสาไฟฟ้าที่เก่าแก่ เสียงฝีเท้าไม่ใช่ของเธอ เบอร์นาเด็ตหยุดเดินหัวใจเต้นแรงมือกำกระเป๋าสะพายแน่น เธอเงี่ยหูฟังเสียงนั้นเงียบหายไป เธอหายใจลึกแล้วเร่งฝีเท้าแต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกคราวนี้เร็วขึ้นใกล้เข้ามา เบอร์นาเด็ตหันขวับดวงตาเบิกกว้างเธอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มหลังเสาไฟ มือสั่นเทาเธอควักโทรศัพท์ออกมาแต่นิ้วลื่นด้วยเหงื่อทำมันหล่นกระแทกพื้น หน้าจอแตกกระจายแสงจากโทรศัพท์สะท้อนใบหน้าของเธอที่ซีดเผือด เสียงฝีเท้าเงียบลงอีกครั้ง เธอกลั้นหายใจร่างกายแข็งทื่อ เงานั้นขยับ เสียงหายใจหนักๆดังใกล้เข้ามา เบอร์นาเด็ตถอยหลังช้าๆแต่ชนเข้ากับกำแพงเย็นเฉียบ ร่างนั้นโผล่ออกจากเงามืด ใบหน้าที่ซีดขาวดวงตาวาวโรดรอยยิ้มที่ไร้อารมณ์ มือเย็นเฉียบเอื้อมมาจับแขนของเธอแน่น เบอร์นาเด็ตกรีดร้องแต่มืออีกข้างหนึ่งปิดปากเธอ กลิ่นโลหะกลิ่นสนิมกลิ่นเลือด เธอดิ้นรนแต่เรี่ยวแรงหายไปกับความหวาดกลัว เสียงกระซิบเย็นเยียบดังข้างหู ไม่มีใครได้ยินเธอ เบอร์นาเด็ตพยายามดิ้นรนแต่แรงบีบที่แขนแน่นขึ้น เธอหายใจติดขัดลมหายใจของอีกฝ่ายอุ่นร้อนแต่ไร้กลิ่นของชีวิต เธอเบือนหน้าหนีแต่ปลายมีดเย็นเฉียบกรีดผ่านแก้มของเธอช้า ฮ่าฮ่าความเจ็บแปลบทำให้เธอตัวสั่นเลือดอุ่นไหลซึมจากแผลเป็นเส้นยาว เธอพยายามร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เงาดำขยับใกล้ขึ้นรอยยิ้มที่น่าขนลุกฉายบนใบหน้าขาวซีด กลัวหรือเสียงนั้นกระซิบ น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของเธอหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก เธอส่ายหน้าแรงๆแต่แรงบีบที่ข้อมือทำให้เธอขยับไม่ได้ ร่างนั้นโน้มเข้ามาใกล้ขึ้น เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงลากเสียงโลหะครูดกับพื้นถนน เธอเหลือบตามองมืออีกข้างของมันกำบังสิ่งไว้แน่น เศษโลหะเปื้อนคราบสนิมและของเหลวสีดำหม่น เธออยากกรีดร้องอยากวิ่งหนีแต่ร่างกายกลับแข็งค้าง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งใกล้ข้างหูของเธอจนรู้สึกถึงลมหายใจ คืนนี้ เธอจะเป็นของฉัน เบอร์นาเดตตัวสั่นสะท้านหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก มือเย็นเฉียบยังคงบีบแขนของเธอแน่นปลายเล็บกดลงบนผิวเนื้อจนรู้สึกเจ็บ เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากสมองพยายามหาทางหนีแต่ขาทั้งสองข้างแข็งทื่อ เงานั้นขยับเข้าใกล้อีก ดวงตาของมัน ว่างเปล่า ราวกับไม่มีชีวิตราวกับเป็นเพียงเปลือกของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มือข้างที่ถือเศษโลหะค่อยๆยกขึ้นสูง แสงไฟถนนสะท้อนกับคมสนิมเปรอะเปื้อน เบอร์นาเดตหายใจถี่ขึ้นหัวใจเต้นระรัวจนรู้สึกถึงเสียงมันดังก้องในศีรษะ เธอรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีกระแทกตัวไปข้างหน้าผลักร่างนั้นออกไป มือหลุดออกจากแขนของเธอ เธอไม่รอช้าหันหลังวิ่งสุดแรงเกิด เสียงฝีเท้าของเธอกระทบพื้นถนนดังสะท้อนในความเงียบ เธอวิ่งวิ่งโดยไม่หันกลับไปมอง ลมหนาวพัดปะทะใบหน้าหยาดน้ำตาไหลลงมาตามแก้มผสมกับเลือดที่ยังไหลซึม เธอเห็นไฟถนนข้างหน้าเห็นตรอกเล็กๆที่อาจนำไปสู่ถนนใหญ่ เธอต้องหนีเธอต้องรอด แต่แล้ว เสียงฝีเท้าด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง เร็วขึ้นหนักขึ้น ราวกับกำลังวิ่งไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง เธอเร่งฝีเท้าขาเริ่มล้าแต่เธอไม่กล้าหยุด เงามืดเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วในลานสายตาของเธอ แล้วจู่ ฮ่าฮ่า ร่างของบางสิ่งกระโจนออกจากเงามืดพุ่งเข้าขวางทางของเธอ เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่ทุกอย่างกลับถูกความมืดกลืนกินในเสี้ยววินาที ร่างของเบอร์นาเดตถูกแรงกระแทกจนล้มลงกับพื้น หัวเธอกระแทกกับทางเท้าอย่างแรงความเจ็บแล่นแปลบไปทั่วกะโหลก ภาพตรงหน้าพร่าเลือนแต่เธอพยายามยันตัวขึ้น ลมหายใจติดขัดอากาศเย็นเฉียบไหลเข้าสู่ปอดแต่มันกลับไม่เพียงพอ เธอหันไปมองร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้า สูงชะลูดเงาดำทอมึนบดบังแสงไฟถนน มือที่ถือเศษโลหะค่อยๆยกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เสียงเหล็กเสียดสีกับอากาศ ดังแหลมบาดเข้าไปในโสตประสาทของเธอ เธอพยายามถอยหลังแต่ฝ่ามือเย็นเฉียบตะปบเข้าที่ไหล่ของเธอ เล็บยาวจิกลงไปในผิวจนรู้สึกถึงเลือดซึมออกมา เธอหนีไม่ได้ เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้น เบอร์นาเดตสะบัดตัวสุดแรงเธอต้องสู้เธอต้องรอด เธอเหวี่ยงแขนไปด้านข้างกระแทกเข้ากับบางสิ่ง เสียงกระทบดังปึงร่างนั้นงนเงนไปเล็กน้อย เธออาศัยจังหวะนั้นเตะไปที่ขาของมันอย่างแรง ร่างนั้นเซไปเล็กน้อยแต่ไม่ล้ม เธอพุ่งตัวขึ้นวิ่งสุดกำลังอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะไปถึงหัวมุมถนน เสียงฝีเท้าหนักๆกระแทกพื้นดังตามหลัง รวดเร็วเร็วเกินไป เธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นร้อนอยู่ด้านหลัง แล้วบางสิ่งกระชากตัวเธอกลับไป เธอแผดเสียงกรีดร้องมือคว้าอากาศอย่างสิ้นหวัง ร่างของเธอลอยวูบถูกเหวี่ยงไปกระแทกกำแพงอิฐ แรงกระแทกทำให้เธอจุกจนหายใจไม่ออก เธอพยายามขยับตัวแต่เงาดำนั้นเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าซีดขาวอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่นิ้ว เธอเป็นของฉันแล้ว ปลายโลหะเย็นเฉียบจ่ออยู่ที่ลำคอของเธอ เธอหายใจติดขัดดวงตาเบิกกว้าง ร่างนั้นโน้มเข้ามาใกล้ดวงตาว่างเปล่าไร้แวว รอยยิ้มกรีดกว้างขึ้นผิดมนุษย์ มือของมันเลื่อนมาปิดปากเธออีกครั้ง แล้วทุกอย่าง เงียบลงในความมืด เสียงหัวใจของเบอร์นาเดตเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา ปลายโลหะเย็นเฉียบที่จ่ออยู่ตรงลำคอของเธอขยับเล็กน้อย แรงกดเพิ่มขึ้นทีละนิดราวกับกำลังลิ้มรสความหวาดกลัวของเธอ เธอกลั้นหายใจขณะที่มืออีกข้างของมันบีบกรามของเธอแน่น ดวงตาของมัน ว่างเปล่าและลึกลงไปจนดูเหมือนเหวที่ไร้ก้นบึ้ง ร่างของเธอสั่นสะท้านขณะที่เสียงกระซิบเย็นเยียบดังข้างหู ไม่มีใครช่วยเธอได้ น้ำตาไหลลงมาตามแก้มผสมกับเลือดจากแผล เธอพยายามขยับตัวพยายามผลักมันออกไป แต่เรี่ยวแรงของเธอเหมือนถูกสูบหายไปทั้งหมด เธอรู้สึกถึงแรงกดบนลำคอเพิ่มขึ้น แหลม เย็น และเฉียบคม เธอสะอื้นเบาๆแต่เสียงของเธอหายไปในอากาศ ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัวภาพตรงหน้าสั่นไหว แล้วจู่ ฮ่าฮ่า เสียงบางอย่างดังขึ้นจากตรอกข้างหลัง เสียงฝีเท้าเสียงบางอย่างลากไปกับพื้น ร่างของมันหยุดชะงัก เงามืดสั่นไหวเล็กน้อยก่อนจะหันหน้าหันไปมองด้านหลัง โอกาสเดียวของเธอ เธอรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายกระแทกศอกใส่กลางอกของมัน ร่างนั้นเซไปเล็กน้อย เธอไม่รอช้าใช้ทุกแรงที่เหลืออยู่ถีบมันออกไป เสียงลมหายใจของเธอขาดห้วงร่างกายทรุดลงกับพื้น แต่เธอพยายามยันตัวขึ้น มือของเธอคว้าไปข้างหน้าเธอต้องลุกขึ้นเธอต้องหนี เสียงฝีเท้าข้างหลังเธอดังขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นหันกลับมาหาเธอ แต่ก่อนที่มันจะเข้ามาถึงตัวเธอ เสียงหนักๆดังมาจากด้านข้าง หยุดเดี๋ยวนี้ เธอเบิกตากว้างหันไปมอง เงาหนึ่งพุ่งเข้ามาจากตรอกข้างหลัง แล้วทุกอย่างก็ระเบิดออกเป็นความโกลาหล เสียงปะทะดังสะท้อนในตรอกแคบ เงาที่พุ่งเข้ามากระแทกเข้ากับร่างสูงดำทอมึน แรงปะทะทำให้มันเซไปด้านข้างเศษโลหะในมือกระเด็นตกลงพื้น เสียงเหล็กกระทบพื้นถนนก้องสะท้อน เบอร์นาเดตหอบหายใจดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและหวาดกลัว ร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เป็นชายร่างสูงผมสีเข้มยุ่งเหยิงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน แต่สายตาของเขากลับแน่วแน่และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขายืนขวางระหว่างเธอกับมัน วิ่ง เขาตะโกน เบอร์นาเดตยังคงตัวสั่นแต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก เธอพยุงตัวขึ้นขาแทบจะไร้เรี่ยวแรงแต่เธอฝืนวิ่งออกไปจากตรอก เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในความเงียบ แต่เธอวิ่งไปได้เพียงไม่กี่ก้าว เสียงกรีดร้องต่ำลึกดังขึ้นด้านหลัง เธอหันกลับไปมอง เงาดำนั้นเคลื่อนตัวเร็วผิดมนุษย์ ชายคนนั้นพยายามรับมือแต่ถูกเหวี่ยงกระแทกกับกำแพงอย่างรุนแรง เสียงกระแทกดังสนั่นทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว ร่างของเขาร่วงลงกับพื้นไร้การเคลื่อนไหว เงานั้นหันกลับมาทางเธออีกครั้ง มันยังอยู่ตรงนั้น ยังไม่หยุดยังไม่พอใจ เบอร์นาเดตตัวแข็งทื่อ ดวงตาว่างเปล่านั้นจับจ้องเธอ รอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าซีดขาว เธอพยายามหายใจพยายามขยับตัวแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง แล้วเงาดำนั้นก็ขยับอีกครั้ง ตรงมาหาเธอ เบอร์นาเดตพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาอ่อนแรงจนแทบทรุดลง เงาดำนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องมาที่เธอไม่วางตา รอยยิ้มกว้างของมันเผยให้เห็นฟันที่เรียงตัวผิดปกติ เหมือนกับไม่ใช่ของมนุษย์ เธอพยายามหันหลังแล้วออกวิ่งอีกครั้งแต่เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังข้างหู ไม่มีที่ให้หนีแล้ว เธอหยุดชะงักดวงตาเบิกกว้าง เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างหลัง มันมาจากข้างหน้า เธอหันกลับไป แต่สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ร่างของมันอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ทั้งที่เมื่อครู่มันยังอยู่ด้านหลัง เธอแทบไม่ทันตั้งตัวก่อนที่มือเย็นเฉียบจะพุ่งเข้ามาคว้าคอของเธอ บีบแน่นจนเธอหายใจไม่ออก เธอพยายามดิ้นพยายามจิกเล็บลงบนแขนของมัน แต่มันไม่สะทกสะท้าน อากาศเริ่มพร่องไปจากปอดดวงตาของเธอเริ่มพร่าเลือน เสียงหัวใจของเธอดังช้าลงช้าลง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นกระชากเธอกลับจากขอบเวแห่งความมืด เสียงที่คุ้นเคยเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ ชายคนนั้นเขายังไม่ตาย เธอพยายามลืมตาขึ้นร่างของเขาปรากฏขึ้นตรงขอบสายตา ในมือของเขาถือแท่งเหล็กขึ้นสนิม เขาพุ่งเข้าหามันตวัดแท่งเหล็กฟาดใส่กลางศีรษะของมันเต็มแรง เสียงโลหะปะทะกับเนื้อดังสนั่น เงาดำนั้นชะงักไปก่อนจะปล่อยมือจากคอของเธอ เธอทรุดลงกับพื้นหอบหายใจอย่างหนัก ชายคนนั้นไม่รอให้มันตั้งตัวเขาฟาดซ้ำอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่ายิ่งกว่าเดิม เสียงแหลมสูงดังก้องเงาดำชักกระตุกดวงตาวาวโรจน์ด้วยความโกรธ มันกรีดร้องเสียงต่ำ ก่อนที่ร่างของมันจะเริ่มสั่นไหว เธอเงยหน้ามองภาพตรงหน้าทำให้เธอขนลุกเกรียว ร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยวเงามืดที่เคยเกาะตัวกันแน่นเริ่มแตกออกเป็นเส้นสาย เสียงร้องของมันค่อยๆจางหายไป ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เงานั้นหายไปแล้ว เบอร์นาเดตตัวสั่นเทาหัวใจยังเต้นแรง ชายคนนั้นยืนหอบอยู่ข้างเธอแท่งเหล็กในมือสั่นระริก เขาหันมามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความโล่งใจ เธอโอเคไหม เขาถามเสียงสั่น เธอพยายามพยักหน้าแต่ร่างกายยังคงสั่นสะท้าน ลมเย็นพัดผ่านตรอกร่างของพวกเขาอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด แต่ในใจของเธอรู้ดี เรื่องนี้ยังไม่จบ เบอร์นาเดตยังคงตัวสั่นแม้เงาดำจะหายไปแล้วแต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงหลงเหลืออยู่ เธอเงยหน้ามองชายที่ช่วยชีวิตเธอไว้ดวงตาของเขาดูอ่อนล้าแต่แน่วแน่ มัน จบแล้วใช่ไหม เธอถามเสียงแผ่ว เขาไม่ตอบในทันทีดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปยังจุดที่เงานั้นสลายไป สายลมวูบหนึ่งพัดผ่านตรอกมืดเงียบงันราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดเขาถอนหายใจยาวก่อนจะพยักหน้า ฉันหวังว่าอย่างนั้น เบอร์นาเดตหลับตาลงลมหายใจของเธอสั่นไหวเธอไม่รู้ว่าความรู้สึกอึดอัดในอกเป็นเพราะความหวาดกลัวหรือความโล่งใจ เธอพยายามยันตัวลุกขึ้นแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง ชายคนนั้นรีบเข้ามาประคองเธอมือของเขาอุ่นและเป็นสิ่งแรกที่ให้ความรู้สึกมีชีวิตจริงๆนับตั้งแต่ค่ำคืนนี้เริ่มต้นขึ้น เราต้องไปจากที่นี่ เขากล่าวเสียงเข้ม ก่อนที่อะไรก็ตามจะย้อนกลับมา เธอพยักหน้าแม้จะไม่แน่ใจว่าตัวเองสามารถเดินได้ไหวหรือไม่ พวกเขาค่อยๆพยุงกันเดินออกจากตรอกถนนเบื้องหน้าว่างเปล่ามีเพียงแสงไฟถนนที่กระพริบวุบไหวเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจ เมื่อพวกเขาเดินออกจากตรอกความรู้สึกหนักอึ้งค่อยๆคลายลง แต่เมื่อเบอร์นาเดตหันกลับไปมองครั้งสุดท้าย เธอเห็นบางสิ่ง เงามืดบางเบาเหมือนกลุ่มควันจางหายไปกับความมืดของตรอก และในวินาทีสุดท้าย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น เสียงที่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว ฉันจะกลับมา เธอหายใจสะดุดใจเต้นแรงอีกครั้ง แต่ชายคนนั้นแตะไหล่เธอเบา ฮ่าฮ่า ไปกันเถอะ เธอพยักหน้าแล้วเดินจากไป ค่ำคืนนี้จบลงแล้ว แต่ในใจของเธอรู้ดี มันยังไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง